สายเรื่องของการให้ฤกษ์ในเรื่องความเชื่อหรือว่าความเชื่อท้องถิ่นแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็มีความเชื่อถึงอิทธิพลของราหูสำหรับเครื่องรางล้านนานั้นจะมีเครื่องรางอยู่หมวดหนึ่งค่ะซึ่งถือได้ว่าช่วงเวลาของการเกิดคราสนี่แหละเหมาะสมอย่างยิ่งในการสร้างเพราะทำให้สร้างแล้วมีพลังหรือมีพุทธคุณอิทธิคุณเกิดขึ้นอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ ในช่วงเวลาเดือนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าเรื่องของปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มีความสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ไสยศาสตร์หรือว่าการสร้างเครื่องรางของขลังเนี่ยต่างเฝ้าจับตารอปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เรียกกันว่าการเกิดคราส แน่นอนค่ะว่าก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่าหลักความเชื่อนั้นเรามาปูพื้นฐานหลักของการเกิดคราสกันก่อนดีไหมคะว่าการที่จะเกิดคราสได้นั้นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ในที่นี้ค่ะขออนุญาตใช้หรือว่าลดคำที่มีความทางการลงเนาะดีคงจะไม่ได้ใช้คำว่าสุริยุปราคาหรือว่าจันทรุปราคาค่ะก็จะใช้คำที่มีความสั้นแล้วก็กระชับกว่านั่นคือการเกิดราหูจับจันทร์หรือว่าราหูจับพระอาทิตย์แน่นอนค่ะว่าการที่จะเกิดคราสได้นั้นเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคือสิ่งที่เป็นแหล่งหรือต้นกำเนิดแสงอย่างที่สองคือวัตถุที่บังแสงนั้นและอย่างที่สามค่ะก็คือวัตถุอีกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งไงเขาเลยไม่สามารถเห็นแสงได้แต่เห็นความมืดมัวหรือว่ามัวเมาแทน ดังนั้นค่ะไทม์ไลน์ในช่วงของการที่จะเกิดเรื่องของราหูจับจันทร์เนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของการเรียงตัวกันของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์และก็โลกค่ะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ต้องอยู่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงและจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่เขาจะต้องเข้ามาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์นั่นก็คือโลกทำให้ครูบาอาจารย์ค่ะในสายโหราศาสตร์ในบางสายเนี่ยท่านถึงกล่าวเอาไว้ว่าราหูก็คือโลกแหละเพราะราหูก็คือเงา สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระราหูที่ดีเคยทำไว้สามารถที่จะคลิกด้านบนนะคะหรือว่าอาจจะคลิกลิงก์ที่ด้านล่างนะเพื่อเข้าไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมค่ะบอกเลยว่า อี พี นั้นเนี่ยเป็น อี พี ที่มีความตั้งใจเพราะว่าใส่ข้อมูลเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระราหูเอาไว้แบบแน่นและเจาะลึกมากจริงๆกลับมาค่ะคราวนี้ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะว่าเกิดการเรียงตัวของวัตถุสามอย่างใช่ไหม ทีนี้ค่ะเมื่อสลับมาราสำหรับการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าราหูจับพระอาทิตย์ ก็แน่นอนค่ะก็ต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง แต่คราวนี้ค่ะ วัตถุหรือว่าดาวเคราะห์ค่ะที่จะบังแสงจากดวงอาทิตย์นั้นไม่ใช่โลกแล้ว แต่สลับค่ะกลับเป็นพระจันทร์ ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าจันทร์ดับ เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับพระอาทิตย์เป็นอย่างมากเนาะ เมื่อเขาอยู่ใกล้ชิดกันค่ะ ตัวพระจันทร์เองอ่ะถึงจะบังแสงจากพระอาทิตย์ ทำให้เมื่อโลกเนี่ยมองไปหาพระอาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะเห็นพระอาทิตย์เกิดความมืดมัวไปชั่วขณะ ถือว่าทุกคนค่ะเริ่มจะมีพื้นฐานในเรื่องของการเกิดคราสกันเรียกได้ว่าชัดเจนแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมสำหรับใครที่เออเพิ่งจะรู้เลยว่าอ๋อการเกิดคราสเนี่ยมีองค์ประกอบเหล่านี้สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้เนาะว่าเอ้ยเพิ่งจะรู้เลยว่าการเกิดคราสเนี่ยต้องมีองค์ประกอบประกอบไปด้วยสามวัตถุนี้ และคราวนี้ค่ะเราจะเข้าสู่เรื่องของหลักทางโหราศาสตร์กันบ้าง ทางโหราศาสตร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นสายไทยหรือว่าสายภารตะต่างมีความเชื่อ แล้วก็มีความระมัดระวังในช่วงเวลาไทม์ไลน์เหล่านี้เป็นอย่างมากค่ะ โดยสำหรับครูโหรในสายของการให้ฤกษ์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เกิดราหูจับจันทร์ท่านจะงดเว้นการให้ฤกษ์เนี่ยเป็นระยะเวลาเกือบสิบห้าวัน และที่สำคัญค่ะเมื่อเวลาที่เกิดราหูจับพระอาทิตย์เนี่ยบางสายเนี่ยเว้นในการให้ฤกษ์เป็นเดือน หรือในบางสายเนี่ยคือเว้นหลายเดือนเป็นอย่างมาก เพราะท่านเชื่อในเรื่องของความสำคัญค่ะ เมื่อเกิดคราสขึ้น ก็จะส่งอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ ท่านจึงมีการหลีกเลี่ยงการให้ฤกษ์แต่แน่นอนล่ะค่ะว่าเมื่อทางหลักโหราศาสตร์หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าศาสตร์นั้น ท่านงดเว้นการให้ฤกษ์และความเชื่อดั้งเดิมที่มีในพื้นถิ่นละมีความเชื่อในเรื่องของการเกิดราหูจับจันทร์หรือว่าการเกิดคราสต่างๆนั้นอย่างไร แน่นอนล่ะค่ะว่าความเชื่อนี้เนี่ยก็คงจะต้องกล่าวถึงชาติพันธุ์เก่าแก่ ซึ่งอยู่ในบริเวณของบ้านเรารวมถึงประเทศที่อยู่ใกล้เคียงบ้านเราเนี่ยต่างมีความเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ ก็จะมีการกล่าวถึงช่วงเวลาของการเกิดราหูจับจันทร์อาจจะในแต่ละชาติพันธุ์เนาะอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยในเรื่องของความเชื่อแต่ทั้งหมดก็ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปในเรื่องของว่าเมื่อเกิดคราสเนี่ยก็เกิดอิทธิพลกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆค่ะ ดังนั้นท่านก็จะมีหลักหรือว่ามีเคล็ดเนาะที่ทำให้เหมือนเป็นการกลับร้ายกลายเป็นดี เพราะว่าก็จะมีความเชื่อกันว่าค่ะเมื่อถึงเวลาที่เกิดคราสหรือเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าจันทรุปราคา หรือว่าราหูอมจันทร์เนี่ยคนโบราณค่ะก็จะมีความเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เดือนหรือว่าดาวกำลังสมสู่กัน สิ่งที่จะได้ต่อเนื่องมาหลังจากมีการแก้เคล็ดกันแล้ว นั่นคือเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เป็นเรื่องของโชคลาภทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น จากนั้นค่ะจะมีความเชื่อต่อมาเนาะในเรื่องของความเสน่หา มีความเชื่อที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย โชคลาภเงินทองต่างๆค่ะ แต่สำหรับเมื่อเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าราหูจับพระอาทิตย์หรือว่าสุริยุปราคาเนี่ยความเชื่อดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่น เรียกได้ว่าเป็นในทิศทางเดียวกับโหราศาสตร์ต่างๆค่ะ ท่านก็เชื่อว่ามีอิทธิพลเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมากทำให้ราชท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีการงดเว้นในการทำกิจการมงคล คือไม่ว่าจะเป็นพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตการขึ้นบ้าน หรือว่าการออกยวดยานต่างๆเนี่ยท่านก็จะมีหลักว่าจะต้องงดเว้น โดยระยะเวลาในการเว้นหลังจากการเกิดคราสกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นระยะเวลาหลายเดือนเช่นกัน ทั้งนี้ค่ะอย่างที่บอกนะว่าในสายเรื่องของการให้ฤกษ์ในเรื่องความเชื่อหรือว่าความเชื่อท้องถิ่นแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็มีความเชื่อถึงอิทธิพลของราหู ไม่ว่าจะเกิดกับจันทร์หรือพระอาทิตย์ก็ตาม แต่สำหรับเครื่องรางล้านนานั้นจะมีเครื่องรางอยู่หมวดหนึ่งค่ะ ซึ่งถือได้ว่าช่วงเวลาของการเกิดคราสนี่แหละเหมาะสมอย่างยิ่งในการสร้าง เพราะทำให้สร้างแล้วมีพลังหรือมีพุทธคุณอิทธิคุณเกิดขึ้นอย่างแท้จริง หนึ่ง แน่นอนล่ะค่ะว่าเรื่องราวของเครื่องรางชนิดนี้เนี่ยดีพูดบ่อยมาก โดยเฉพาะระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนบอกเลยว่าตั้งแต่ผ่านวันแห่งความรักมาเนี่ยดีก็มีความอินกับเรื่องราวของตะกรุดหรือยานรูปแบบนี้เป็นอย่างมาก นั่นคือเรื่องของยันหนีบค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยันหนีบเนี่ยไม่ได้มียันหรือว่าไม่ได้มีคุณ หรือว่าไม่ได้มีการจดจานออกมาในรูปลักษณะเดียวก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าช่วงเวลาการเกิดครามีความเกี่ยวพันกับพระราหู แน่นอนล่ะค่ะว่ายันที่นำมาจดจานย่อมหนียันพระราหูไปไม่ได้ โดยสายวิชานี้ค่ะจริงๆแล้วมีครูบาอาจารย์ยุคเก่าของล้านนาเนี่ยค่ะเป็นผู้สรรสร้างขึ้นเนาะแล้วก็มีการสืบสานค่ะคือมีทั้งของครูบาชุ่มโพธิโกแล้วก็มีของตู้ลุงตาวัดบ้านเหล่าเนี่ยท่านก็ได้นำมาสืบสร้างโดยมีการแชร์ข้อมูลในเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้อย่างน่าสนใจค่ะช่วงเวลาของการปลุกเสกแล้วก็สรรสร้างยันหนีบราหูเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจะทำเมื่อยามที่เกิดราหูกำลังอมจันทร์ดังนั้นค่ะทำให้มีความเชื่อรวมถึงมีประสบการณ์สำหรับผู้ที่พกเอาไว้ติดตัวเนี่ยเขาก็จะเชื่อว่ามีอิทธิคุณหรือว่ามีพุทธคุณเนาะในเรื่องที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์และก็โชคลาภและเงินทองค่ะ สอง คราวนี้แหละค่ะ เชื่อว่าใครหลายคนเนาะที่อาจที่จะมีความชื่นชอบหรือเริ่มรู้จักเครื่องรางล้านนา ก็จากเครื่องรางประเภทนี้ ต้องบอกว่าเครื่องรางประเภทนี้เนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับความเป็นเครื่องรางล้านนาเป็นอย่างมาก แล้วก็สำหรับสายที่เอ่ออยู่ในสายของโซนภาคกลางเนาะหรือว่าสายของสายวัดศรีสะทองเนี่ยก็จะรู้จักกันดีแหละค่ะว่าช่วงเวลาของการเกิดคราสโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการเกิดสุริยุปราคาจันทรุปราคาจะเป็นช่วงเวลาที่ครูบาอาจารย์เนี่ยจะมีการสรรสร้างกะลาพระราหูขึ้นและแน่นอนล่ะค่ะว่าช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์ที่จะมีการปลุกเสกและก็สรรสร้างกะลาพระราหูนั้นก็จะต้องเกิดขึ้นยามที่พระราหูกำลังอมจันทร์ดังนั้นค่ะสำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องของดาราศาสตร์เราก็จะรู้แหละค่ะว่าระยะเวลาในการเกิดที่เรียกว่าพระราหูเนี่ยอมจันทร์แบบสนิทดีเนี่ยเกิดระยะเวลาไม่นานหรอกเป็นหลักชั่วโมงเพราะจริงๆแล้วค่ะว่าพระจันทร์เนี่ยถ้าจะเดินวันละสิบสององศาดังนั้นค่ะระยะเวลาที่พระราหูกับพระจันทร์เนี่ยจะแนบสนิทกันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่นานจึงทำให้การสรรสร้างกะลาพระราหูมีจำนวนน้อยและก็มีความเชื่อว่าทรงพลังและมีความเข้มขลังเป็นอย่างยิ่งแต่ทั้งนี้ค่ะกะลาพระราหูโดยเฉพาะอย่างยิ่งของล้านนาเนี่ยรู้จักเนาะเฉพาะของครูบาสายวัดทุ่งม่านใต้ถูกไหมหรือว่าเป็นของสายวัดน้ำคือทางจังหวัดแพร่ใช่ไหมคะแต่จริงๆต้องบอกเลยว่ากะลาพระราหูเนี่ยของล้านนาแต่โบราณเนี่ยเราก็จะพบเจอค่ะว่ามีผู้สรรสร้างที่เป็นผู้ที่เราเรียกหรือว่ากล่าวขานท่านว่าจอมขมังเวทเนี่ยมีมากมายหลายท่านจึงทำให้ใครหลายคนก็จะพบเจอแหละค่ะว่ากะลาพระราหูนั้นในหลายๆครั้งไม่ได้ระบุเกจิหรอกเพราะว่าเราก็จะรู้กันดีว่าโอ้พ่อน้อยพ่อหนาแต่สมัยก่อนเนี่ยท่านก็มีความขมังเวทในเรื่องราวเหล่านี้ท่านก็ได้มีการสร้างกะลาพระราหูเอาไว้เช่นกัน สาม อย่างสุดท้ายท้ายสุดและเชื่อกันว่าใครหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนถือได้ว่าเป็นเครื่องรางในตำนานเป็นเครื่องรางแห่งความลับเพราะว่ามีคนรู้จักน้อยมากรวมถึงพบเห็นน้อยมากค่ะนั่นคือนวดแดงสายวิชาของครูบาสุริยะและต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วนวดแดงเนี่ยมีการสืบสานวิชาเนาะโดยที่มีการสรรสร้างค่ะของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าของล้านนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทางโซนเชียงใหม่สายใต้เนี่ยก็พบเจออยู่ประมาณ สองสาม ท่านเท่านั้นที่ได้มีการสรรสร้างค่ะโดยมีความเชื่อกันว่าค่ะว่านวดแดงเนี่ยมีพุทธคุณและอิทธิคุณเป็นอย่างมากในเรื่องของเมตตามหานิยมและเรื่องของการคุ้มครองเพราะว่าค่ะการสรรสร้างเนี่ยมีการกล่าวแล้วก็ระบุเอาไว้เลยว่าจะต้องสร้างในยามที่เกิดสุริยุปราคาเท่านั้นดังนั้นจึงมีความเชื่อกันว่านวดแดงของท่านทรงพลังและหายากเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคลิปนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นการที่กระชับเรื่องราวเป็นอย่างมากเนาะเพราะต้องบอกว่าจริงๆค่ะว่าแต่ละหมวดของความรู้เนี่ยมีความรู้สำคัญเยอะแยะมากมายแต่คงจะไม่สามารถที่จะอัดหรือว่าใส่เข้ามาในคลิปเดียวได้แต่ก็อย่างที่ดีได้เกริ่นมาตลอดแหละค่ะว่าการสรรสร้างเครื่องรางล้านนาเนี่ยมีองค์ความรู้ต่างๆที่สำคัญค่ะซ้อนสอดแทรกอยู่ในนี้มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการสรรสร้างเครื่องรางล้านนาเรื่องฤกษ์ผานาทีฤกษ์งามยามดีนั้นมีความสำคัญและครูบาอาจารย์ตั้งแต่ในสมัยก่อนท่านก็มีความรู้และก็แตกฉานในเรื่องราวเหล่านี้อย่างแท้จริงก็อย่างที่กล่าวตลอดมาแหละค่ะว่าการสรรสร้างเครื่องรางหรือศาสตร์ใดๆก็ตามที่มีมาแต่โบราณเนี่ยท่านคงไม่เรียกว่าศาสตร์ถ้าเกิดเข้าใจง่ายหรือว่าไม่มีความสลับซับซ้อนใดๆดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจค่ะสำหรับคนที่ได้เข้ามาศึกษาหรือว่าเข้ามาสะสมเครื่องรางล้านนาโดยเริ่มต้นจากความรักแล้วแล้วก็คงยากอย่างยิ่งที่จะถอนตัวเพราะเครื่องรางล้านนามีมนต์เสน่ห์อย่างที่ไม่มีวันเสื่อมคลายวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ